มันกล่าวถึงความสวยงามและความงดงามทางด้าน วัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ศิลปะที่มีความอิ่มเอมเข้าไปในจิตใจนะคะ แล้วก็เราไม่ได้ ดึง character ของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เราจะดึงความเป็น เอกลักษณ์และสัญลักษณ์ของความสวยงามบรรดาเอเชียทั้งหมดนะคะ ด้วยความที่อยากให้คอนเซ็ปต์มัน strong ขึ้น ก็เลยไปศึกษาของตัวของบาติกก็จะมีทั้งบาติกบาติกจริงๆของคนไทยทำเนี่ยนะคะ กับบาติกที่เลียนแบบ ก็คือเป็น digital print นะคะ ก็จะเห็นลายตัว S ที่มีข้างในมีผสมเทคนิค crack ซึ่งเป็นเทคนิคที่อยู่ในบาติกแต่เรามาเป็น apply ในรูปของดิจิทัลให้มันดู กึ่งกึ่งงาน craft กึ่งกึ่งงานขายเพื่อให้ทันสมัยกับคนในยุคนี้นะคะส่วนหนึ่ง เราก็ช่วย interpret งานเขาให้มีความน่าสนใจขึ้น แล้วก็ให้อยู่บนเวทีระดับโลก แล้วก็รวมถึงว่าถ้าเราเอามาทำในรูปแบบของ commercial แล้วจะเป็นแบบไหน ยังขึ้นไหม หรือเท่ขึ้นหรือเปล่า หรือทำอะไรได้มากขึ้นเนี่ยเขาจะได้เห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออมันทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนอกจากเสื้อผ้าสตรีปกติ พูดถึง silhouette นะคะ silhouette เขาเนี่ยควรจะเป็น ในแง่ของความเป็นเอเชีย ความเป็นเอ่อ exotic นุ่มนวลนะคะ แล้วก็เป็นงานฝีมือซะส่วนใหญ่ เขาเรียกอะไร ให้เกิดมี มิติหลาย ๆ มิติ คนได้รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ ๆ แล้วก็ท้าทายของแบรนด์ไปเรื่อยๆ คอลเลกชันนี้ต้องบอกได้เลยค่ะ มันมีทั้งความเซ็กซี่ เบา มีตั้งแต่เสื้อผ้า ชั้นสูง เสื้อผ้า street beachwear ครบ แล้วก็มีทุกอย่างที่ ทุกคนต้องการ ทุกคนในปัจจุบันนี้ต้องการ ตั้งแต่กระติกน้ำแว่นตาที่สามารถที่พับได้นะคะ แล้วก็รวมถึงที่หนิงรู้สึกตื่นเต้นมากก็คือการ mix and match การผสมลุคแต่ละลุคก็มีความสนุกสนาน ผู้หญิงในคอลเลกชันนี้มีความเท่ ก็ได้ เปรี้ยวก็ได้ เซ็กซี่ก็ได้ แล้วกลับไปเป็น elegance แล้วคุณก็สามารถ เอามา mix กับเสื้อยืดหรือเสื้อเชิ้ตได้หมดเลย คุณสามารถทำไปทำงานหรือว่า day wear จนถึง evening ได้หมดเลย คุณก็จะมีความเป็นตัวของตัวคุณเอง